สวัสดีค่ะ มายเมฟแต่งตัวสวย แต่งตัวสวยสวยปะปี้อาบน้ำให้หนูเย็นสบายไหมคะ
อืม นึกว่าเย็นสบาย
ปะปี้ล่ะ
เมื่อกี้เห็นอาบน้ำอาบเหงื่อ
<laughs> นี่หนูอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะปะปี้อาบน้ำให้หนู เดี๋ยวหนูกินนมยังปะปี้
กินนิดเดียวค่ะ
เราไปกินอีกไหมเดี๋ยวมามีจะพาหนูไป
เดี๋ยวจะได้กินอยู่
กำข้าวสารแล้วนะคะ ดูน้องนะคะ ชอบกำมือนี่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 ป้าป้าน้าน้าบอกรออยู่นะคะบงหัวดูนี่
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่สิบสี่อีกสองวันหวยออก อันนี้ก็แล้วแต่ดวงแต่โชควาสนาของไผแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเราก็เอาตามความเชื่อผู้ใดออกมาครบผ่านหนึ่งเดือนก็ต้องผ่านตรงนี้ก่อนได้
แม่นบ่
แมน
บ่เป็นข้อบังคับบ่
แมนว่าเขาบังคับ บอกว่าแล้วแต่คนสิคิดว่างมงายหรือจั่งใดบางคนอาจสิบ่ได้
บ่ได้อิน
เชื่อเรื่องตรงนี้ แต่ว่าสำหรับเราเราก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างก็ทำตามไปงั้นแหละ ก็แล้วแต่คนเออ
บันเทื่อเนาะ บันเทื่อ
เออมันแล้วมันแล้วแต่คน บางบางคนน่ะก็คือออกไง ออกบนรางเลย
อืม
ถูกบางบางคน
อันนี้เจอมากับตัวใช่ไหม
ใช่เจอมากับตัว เลี้ยงน้องดอมมา น้องดอมให้โชคนะคะ ให้บนล่างเลย ดีใจว่าสันได้ตะกี้
เอ้า บนล่างนี่เราซื้อได้ติ
ตะกี้มันสื่อสมัยตะกี้
อ๋อบ่
อืม
ซุมื้อนี้บนล่างบ่มีเนาะ
แมนอืม
บ่มีในข่าวดอกหว่า
<laughs> ว่าไปอีกแล้วติ
อืม มีแต่ผู้จอบอยู่
อืมจอบอยู่ล่ะ เดี๋ยวยายบอกว่าทำเลยมามีไปขอเมฟสิบ่ได้นั่งกราบก่อนบ่
กราบไผ
นี่แล้วหึอันกราบแม่ซี่นี่มันมาหลบนะน้องเมฟน้องเมฟต้องให้โชคนะคะ
ตีรูปแป้งออกให้
เดี๋ยวมามีเดี๋ยวก่อนนอนมีจะทายาให้หนูอีกนะคะโอ้ยอยากนอนหลายโอ้ยตายตายตายเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเฮ็ดหยังให้ก็นอนเสยบ่
อยากนอนหลายเด้อเดี๋ยว อยากนอนหลาย
อยากนอนอยากนอนหลาย
อืม แต่ว่านอนบ่ทันได้ กินนมก็บ่อิ่มบัดนี้ เราว่างมันตื่น
อืม
สองเทื่อแล้วเครียดก็เลยเอาไปไปอาบน้ำ
คืออาบน้ำให้ลูกคืออาบให้เจ้าของนำ
โอ้ยก็อาบเหมือนกันนั่นล่ะ
เออไปเอาไปเด็กๆรีแลกซ์เด็กๆไม่ได้ออกห้องนานแล้วใช่ไหม
ข้างนอกดีกว่าอาวันไปไหนอะ
อาวัน
บางบางบางอาวันดูน้องเลยนี่วัน
ทำความรู้จักกับน้องก่อนรักกันรักกันคนอื่นก็บอกทุกอย่างโอเคหมดนะคะ แต่ว่าไม่โอเคที่มีที่มีหมา <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ
นี่มีหมาบ่ มันสิว่าจั่งใดล่ะพี่น้อง
มันเลี้ยงแล้วเนาะสิทิมบ่
เฮ็ดจั่งใดสิถิ้มเขาบ่
หมาก็มีชีวิตเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าเราให้เขาอยู่ส่วนของเขาเราก็อยู่ส่วนของเรา แล้วก็ทำความสะอาดของน้อง
แม่นเราเราก็ปรับตัวอยู่ก็อาจจะแม่นความเพิ่นล่ะผมก็บ่โอเคคือกันดอกว่าให้มัน
อืม แต่ว่าทำไงได้เราเลี้ยงเขามาแล้วน่ะ
อันนี้ แม่นครับ
สิมาเลี้ยงผู้นี้เรามาได้ของเล่นใหม่เราสิถิ่มมันเก่ามันบ่แม่นค่ะไม่ใช่
มันบ่แม่นแห
ทำไม่ได้นะคะ
แต่ว่า เราก็ปรับตัวก็แยกโซนกันนี่ล่ะพี่น้องก็จั่งว่าเฮ็ดให้มันเตียงก็เป็นโซนเตียงหมาก็เป็นโซนหมาอันนี้เพิ่งปล่อยซื่อๆเดะ
อืม อืมแต่แล้วเขาก็ปรับตัวแล้ววันแรกที่เราที่เรากั้นเตียงแล้วเนาะหมาก็อยากขึ้นก็ควดคางเตียงสองคืนคืนที่สามบ่ควดแล้วพี่น้องเขาก็ปรับตัวของเขาได้เขาก็บ่ควดละคือเขาก็รู้แล้วว่าเขาขึ้นบ่ได้
อืม อืม มันปรับไวกว่าคนอีก
อืม
เลี้ยงง่ายกว่าคนอีกเว้าซื่อๆซะ
ใช่ไหมอาชิอาชิไม่ได้นอนกับป๊าปีแล้วใช่ไหมป๊าปีก็นอนกับน้องใช่ไหมคะ
โอเคโอเคไป
ใช่ไหมป๊าปีให้รางวัลหรือยังให้รางวัลให้หนมหรือยังอ่ะ
อืมเดี๋ยวค่อยกิน
ฮะ
อาปีก็ต้องมาดูน้องแล้วก็ค่อยไปดูกับพี่
อืม อืม
ดูน้องวางจากน้องแล้วก็ก่อนไปอาบน้ำก็จะมาอยู่กับพี่ๆก่อนแล้วจะไปอาบน้ำแล้วก็ค่อยมาอยู่กับลูกอีก
อืม ต้อง take care ทุกอย่าง
เฮ็ดแค่ให้เบิดไปไปเฮ็ดหยังก็เฮ็ดบัดนี้
ไปไป
อาการเริ่มฮึดฮัดฮึดฮัด
กันวันนี้เราอยากนอนบ่ไปโศกหลับโศกหลับอีหลาตั้งสติแล้วบ่ลูก <laughs> ตาหมวยหมวยแล้วพี่น้องเลือตัวได้เอาไปเตรียมก่อน
อืม ไปไป
เอากระเทยมาอย่างกระเทยสวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีคะ
อืม่ เอาบ่ล่ะอันอันยังเกาะเขาเอิ้นว่าหยังฮะ
อะไร
เพิ่นบ่อยู่ซื่อๆแล้วนั่นเพิ่นอยากให้แล้วหั่น
อง องค์สิลงแล้ว
องค์ลง
ตึกมันกะกะแม่นแล้วบัดนี้
อืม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 เห็นบ่
อืมหิวนมแล้วพี่น้อง
หิวนมมายังวะ
อ่ะอ่ะกิน
แล้วเอานมมาเออ
กินนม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 
แล้วนมมาให้หลาน
ไม่ใส่
อืม
เรื่องอะไรบอก
ไก่
อืมเอาให้เขากินนมก่อนเออเออเออจมละจมละจมละ
ไอ้ไอ้
อืม
อืมมีจัด
อืม
นี่นมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่นมจากเต้า
เอาเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดบัดนี้
อืมอืม
เอาจะถือไม่ยังระยะไปนี่เอา
ยายถือหยังมามีหยังแหน่คือมีสองอัน
เสี่ยงโชค
มี
เว้าพี่น้อง
อืมเว้าสู่ฟัง
สองอันค่ะ
ฟังก่อน
อันนี้กะสิให้น้องจับคือกันค่ะ
ให้น้องกำ
ค่ะ แล้วก็อีกอันอีกอันนึง
อันนี้ก็เสี่ยงโชคคือกันอันนี้เขียนเลขใส่ในหลอด
ค่ะอันนี้ก็เสี่ยงโชคคือกันอันนี้เขียนเลขใส่ในหลอด
ว่าเฮ็ดอีหลีอีหลอเลยตัวนี้
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเม็ดข้าวนะคะ
จ้า ค่ะ อันนี้จะเป็นเม็ดข้าว
แล้วเราก็จะมานับกันสำหรับคนที่ถา
จะมานับกัน
ข้าวต้องมีพันธุ์บ่
เนาะ พันหยัง
พันธุ์ข้าวพันธุ์หยัง
พันดีค่ะนี่พันดี
<laughs> หัว
นั่นล่ะจั่งว่าระบุพันธุ์นำบ่
พันดีมากเลย
อืม
มะลิร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ รุ่นแข็งค่ะ
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
อืม
น้องไม้
ตอนแรกต้องต้องให้ตอนเพิ่นเล่อนะ
น้องไม้เอ้ย
ให้เพิ่นนั่ง
เออให้เพิ่นให้เพิ่นเอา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 แบบ
อืม
เอออืมอืม
บ้าบอก
เดี๋ยวให้นั่งตอนนั่ง
ให้ให้ให้นั่งก่อนเดี๋ยวกินก่อน
เออ
เออกินก่อนอย่าฟ้าวอย่าฟ้าว
รอสักครู่พี่น้อง <laughs>
อย่าฟ้าวกวนเขา
โอ้นับก่อนเด้อ
เอ้ยเนาะ
ลากระทาโดนแล้วแม่นบ่
สอง
มันมีกระทาโดนแล้วมาซองเบิ่งอาบน้ำอยู่เด้นี่หัวลูกข่อยมื้อแลงสิได้ทายาให้ พี่น้องว่าอยู่คือว่าฝนขี้หมิ่นทาว่าซั่นมันก็สิบ่หัวเหลือง <laughs> ยังบ่
เออก็แม่นแหละ
ซั่วสิล้างออกเด้
ว่าเดี๋ยวมันกลายเป็นของเองเดี๋ยวมันก็ออกของมันเอง
อืม
เออขี้มิ้นก็เป็นสูตร
เท่านั้น แค่นั้นที่ไหนเป็น
มันจะเป็นอันสมุนไพรค่ะ
สูตรโบราณดีเดะอืม
มันเป็นสมุนไพร
อืม
สูตรดั้งเดิม
อืม
โบราณโบราณ
แต่กี้ก็เห็นแต่เฮ็ดจั่งซั้นล่ะเอ้าเด็กน้อยคือหัวเหลืองคือว่า
ออกอยู่แต่ว่ามันบ่ถูกที่นอนเต็มบ่
คือพา
ก็แม่นแห
อืมถูก
ยัง
ล้วถูกผ้าถูกหยัง
ผ้า
อืม มันก็ไปถือทาถือ
เดี๋ยวทิพย์ยังทันได้ลองทายา
อืม เดี๋ยวหายาเบิ่งก่อน
เดี๋ยวทายาเบิ่งก่อนมื้อแลง
เอาแพทย์แผนสมัยใหม่เบิ่งก่อน
อืมก็ยาทาแก้มน้องนี่ล่ะลองมาทาหัวเบิ่ง
อืม หัวลูกนี่บ่
อืมจ้ะ
อื้อหือ
พอพอ
<laughs>
หัวพ่อมึง
อืมดึกอ่ะอ่ะดึกดึก
ดูดูตามายเมฟสีน้ำตาล
เห็นบ่อยู่ในหั้น
เห็นยายเห็นไหม เห็นตาสีน้ำตาลปะ
อยู่ซังมั่งบัดนี้
เขาบอกว่าลูกลูกฝรั่งนี่แหละอาจารย์อืม
พลังยโสค่ะ
ฝรั่งยโสค่ะ
หิมตาก็
ถือกหยัง
จัก
เพื่อก็เป็นแล้วก็ลุก
มันถึงเล็บเจ้าของบ่
ยุบ
บ่บ่จักเป็นอิหยังนี่
บ่แม่นเล็บดอกมันเป็นผื่นคือสิผื่นนี่ล่ะ
เป็นผื่นมื้อวานอยู่ทางพี้ทางขวาพี้นี่นี่
อืม
แดงอยู่ทางนี้
เดี๋ยวก็ยุบมื้ออื่นก็ยุบอีกมันก็ขึ้นอีกมากินก่อนกินก่อน
อืม
อ๋อกำลังมีแรงกำลังแซ่บว่าซั้น
แซ่บแหล้วเนาะ
เออ เอาเอาชี้แจงพี่น้องฟังดูมื้อนั้นพี่น้องเห็น เธอไปหาเต้นไปสลอเสแลทางใดแหน่
แม่นเจ้าจำผิดคนบ่รึเจ้าจั่งใด
<laughs> พี่น้องทักมา
จื่อผิดคนบ่
คือเห็นกระเทยเต้นอยู่หน้าร้านแสงทองนี่เพิ่นว่าตีว่าขายหน้าขายตามึงไปเด้า
รึแนวใดพี่น้อง จื่อผิดคนอยู่บ่ อ๋อ
ซ้ายเด้าขวาอยู่ทางไหนเนาะ
บ่แม่นเห็นอันนั้น อั่น พิษข้อยบ่แรงแล้วบ่ว่าข้อยเป็นแนวใดบัดนี้
<laughs>
ข้อยแฮ่งเชื้อโรคอยู่
เต้นท่าใดอยู่
อือ ก็ฟ้อนหวานหวานนี่ล่ะคนรู้ผู้ดีเนาะล่ะฮึ
เออเออเออ อืมเฮ็ดหยังก็คิดเด้อเด้อพี่น้อง
สิเป็น เป็นโมโกะเมเกะแหน่ก็บ่ได้ล่ะเนาะฮึ
พี่น้องเห็นหลายแล้วเด้
เห็นหลายเด้อเห็นข้อยก็ท้วงข้อยแหน่
อืม
บ่แม่นว่าเห็นข้อยแล้วสิไป
ซ้อม
อั่น อื้อ สิไปซอแลซอมแลมเบิ่งข้อยนี่ โอ๊ย บ่เลิศบ่ผ่าน เซาเซาเมือบ้าน
<laughs> ผู้ใดล่ะคือบ่บอกแล้วมาทักข้อยแหน่ซั่นเพิ่นว่า
เห็นแล้วก็ โอ๊ย แม่นอีกะเทยบ่นี่
เบิ่งติล่ะสิได้หยุมบ่นี่
เออ เอาเอาเบิ่งเบิ่งนี่ก่อน
เออเอาพักก่อนพี่น้อง
สิได้หยุมบ่นี่เออเดี๋ยวยามนั้นนั่งเพิ่นก็ตื่นขึ้นดอก
อืม
เป็นยังอยากหลับบ่
ได้ยุ้มบ่เนี่ย
อืมแล้วก็ได้หยุมอยู่ดอกลูก
เออเอาลุกขึ้นเลยคือเก่าหั้นล่ะกินหลาย
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านั้นว่าสิเอามาท่า ท่ากินนมตอนขายของอยู่นั่น หลับอยู่คามือเนาะ รัฐพรเอาของไปส่ง ไอ้โอ๊ตก็ไปตลาด
ขายทั้งทั้งอุ้มลูกทั้งขายของแม่ก็ตำบักหุ่งบัดนี้
พ่อขายของ แอ่วบัดนี้ เออ ก็เลยเอาจุบจุบใส่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวท่าจักคราวเด้ออีหล่าว่า หลับซ้ำ พาเข้ามาวางลงปึ๊บเอาปั๊บเลยไห้
อืม
เอานมใส่ปากหลับต่อ
ก็ได้เอาอาบน้ำบ่บัดนี้
อยู่นำกันคราวหนึ่งก็อึดอึดอัดอัดไห้ขึ้นมาอีก อาบน้ำตั่วเราวะ
อืมเพื่อเพิ่นอยากสำบายตัวติ
อืม
อืมเพิ่นสิมักจับมือจับหยังยามกินนม มือเป็นตาลำงามบ่มือเพิ่น
มันแซ่บเนาะล่ะ มันแซ่บเนาะล่ะ
อืม
อืม
แซ่บหลาย
ตาม้อยๆล่ะ
น้อย แต่ว่าวางบ่ได้ งึดงึดพี่น้อง
นั่งละ
จักหน่อยก็ติดมือแล้วนี่
บ่ทันแล้ว ติดแล้ว
วางแหน่แล้วก็ให้
อืม
ถ้าบ่ได้ขายของคือสิสิงอยู่กันนำกันยามนอนกอดนอนน่ะ
เออบ่ได้ขายของ
เบิ่งแวบเข้าเบิ่งแวบออก
บ่ได้ขายของก็สิบ่เมื่อยปานนี้ก็สิบ่ห่วงปานนี้ดอก แต่บ่ขายสิเอาหยังกินล่ะหือ
อืม
น้อยเอิ้นยายเด้อ
เอาคุณยายไปท่าข้างนอกแล้วจักหน่อยก็แล้วเดี๋ยวนี้นี่ยาย
ฮะ ท่านได้เมิดนมเที่ยงว่า
เอาท่าท่า
ยาย
น้องเมฟเอ้ยพอก่อนลูกพอก่อนค่ะ
ยาย
อืมท่า
เอาโชคให้มามิก่อนนะคะ เอาโชคให้มามิก่อนนะคะ
อืม
เลอแล้วค่ะเขาเลอแล้ว
มามาน้องแม่ มาเสียงดวงดูลูก
เออ เอาเลยบ่
โชคให้มานเบิ่งดู
มาให้ยายเสียงดวงให้โชคให้มานดูเอามายายขอเนี่ยอ่ะ
มาขอโชคขอโชคให้มันหมานๆเด้อลูกเด้อ
อ่ะลูกอ่ะมามาขอโชคเด้อล่ะเด้อ อ่ะกำกำลูกกำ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  กำก้อนกำก้อน กำได้ค่ะ
จั่งซี้บ่
แล้วก็บ่เอามาหลายๆให้มันหยุมปับโลดเนาะยายให้มันเต็มมือมันโลดเนาะ
กำได้ค่ะ เป็นยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันจำเอง
เดี๋ยวได้ค่ะ
เออเอากำ
กำด้วยลูกกำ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 
กำดูแหละ
เดี๋ยวขอโชคขอลาภด้วยลูกอืมเอาเสียงโชคเสียงโชคเสียงโชคลูกเสียงโชค
อืม
เสียงโชคเสียงโชคเสียงโชค
เป็นจั่งซี้ยามหนึ่งมันคือกำดี โอ้ย
เอาล่ะอ่ะกำกำลูกกำกำ
แข้งถ้วยใส่บ่
กำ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 เอาเอาเอา
อืม
ยายเอามาหน่อยโพดมันเลยบ่ถูกเนาะ
เอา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  เอาอันนี้ไปไหมไปเอามาไหม
เอาไปเอาไปไหม
เอาอันนี้บ่
ไปตักมันถูกเด้อ
เอาล่ะอ่ะ
อัน
ไป
เอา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 
นี้ อันนี้บ่ผ่านนี่
เออไปไปเอาไปเอาเร็ว
ใส่สูตรนี้ใส่สูตรนี้
เอาล่ะเอาเอา
ๆ
เอากำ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 เอาสิจากเลยบ่
ให้เบิ่งดู สิได้บ่
เออเจ้าเจ้าต้องอันยกอันนั้นนะให้มันล่ะ
กำด้วยล่ะกำด้วยล่ะ กำด้วยล่ะ
เอาใส่ไหมเอาใส่ไหมอย่าเพิ่งให้มันกำเอา
กำเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นดิกำแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้า เอาเอาเอากำลูกกำกำกำอ่ะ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 เล่เล่เล่โอ้หนหวยดิหนหวยดิเอ้ยอย่าฝ่าลูกอย่าฝ่าเอาหน่อยเดียวหน่อยเดียวหน่อยเดียวอ่ะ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 กำกำกำก็ลูกกำกำ
เออ
กำกำกำ กำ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 ข้างนี้จะกำอยู่ด้วยนะ
โอ้ยได้บ่น้อ
เออ
ว้าย อย่าฝ่าอ่าลูกอย่าฝ่าอ่าอ่า
หาแล้วมันว่า หายัง
อ่ายังอ่ะอ่ะ โอ้โห
อ๋อ น้ำลายก็ออกโอ้
โอ
โอ้ใจบ่ดีบ่ลูก
้ ตังตังตัง
ใจ
เด้อ
บ่ด
อะตังตังตัง
ล่ะกำได้เด้
ี
กำ
ก
กำ
หัดกำไว้
ำอะกำกำกำ
อ๋อ
กำ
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 กำอะกำกำ
หัดกำไว้ว่าซั่น
โอ้ยหนอสิได้บ่หนอแม่ข่อยเอ้ย
ไง ไงมามันบ่ได้หัดยากดอกเออ
อะอะ เอาข้างนั้นบ่ได้เอาข้างนี้ดูลูกมาอะอะตึงตึงตึงอะตึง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 
กำ กำ
ตึงตึงตึง
กำ
ตึง
เร็ว
ตึงตึง
มากะเฮาได้ยิน
เออกำ
ตึง
ยุ้มขึ้นมา
เสียง
ยุ้มขึ้น
กำนั่นแหละกำนะกำนะ เอ
โอ้ย
อเอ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 อ
จับขึ้นกำขึ้นกำ
กำแล้วนะยาย
เอ
เออเออ เออ
เออเอาให้
อ
ดี
พ่อพร้อมนะเออเอา
โอ้เอามาลูกเอาอีกเอาอีกเอาอีก
ตัวไหนเอาอีกเอาอีก
ขออีกข้างนึงขออีกข้างนึง
กำกำเร็วกำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้า
เอาข้างนี้ก็ได้ลูกเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาข้างนี้นะลูกนะ
ไปเอามาแม่
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้ายาย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไปเมียนดีๆก่อนแง่เขาแง่เขายายก็ได้
มันก็ยังได้ตัวเดียวโอ้ตายว่าลูกไผ่
จังว่านั่นแหล้ว
อ่ะเด้ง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 
เออ ก็แสดงว่าข้างนี้เพิ่นบ่ถนัดเมื่อกี้นี้เพิ่นถนัดข้างขวา
อ้า วอ่ะลูกอ่ะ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 กำใหม่กำใหม่
อ่ะนี่
เอาลูกเอาอีกนิดนึงลูกอีกนิดนึงอีกนิดนึงนะคะ
อ่ะข้างนี้เอางั้นงั้นอ่ะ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 เออเอออ่ะอ่ะอ่ะอุ้ย
กำ กำ
อุ้
กำเร็วกำเออ
ย อ่ะ
หยุมหยุม
อ่ะ อ่ะ
ตาโลใส่แล้วเลย
อ่ะลูกอ่ะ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 
หยุม
ว่าสิ
มือน้อยๆหยุมหยุม
แต่ก็เอามือใส่เพิ่นหนุ่มดีดีมามาเอาข้างนี้ก็ได้ลูกเอาข้างนี้ก็ได้อ่ะ
เออเอออย่าปากอาปากปาก
เออข้างนั้นเออ
อุ้ย
อาปากปากโอ้ยขู่ยาวๆลงเลยเนาะ
อ่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเอาไม่เป็นไร
ลอตเตอรี่บ่เนาะคือหลายตัวเลยเนาะ
เอามาใส่เนี่ยอ่ะกำลูกกำกำ
หยุมไปทางใดล่ะอันนี้สองอัน
กำกำกำ
อืม
กำเร็วกำเออ
กำเอ้าแล้ว
เอา
เออเอา
มันเคลียร์ออก
เคลียร์ออก
เคลียร์ออกเฮ็ดหยัง
เลยค่ะ
เอา
โอ้ยไม่
อันเคลียร์นี่บ่แม่นบ่
เอาเคลียร์อ่ะลูกอ่ะ
กำเอากำกำเร็วกำ
อื
จริงๆอันเคลียร์มันก็น่าสิได้อยู่นะว่าหันเนาะ
มอ่ะ เออเออเอออ่ะลูกอ่ะว้า ว้า
เอาอีกลูกเอาอีกเอาอีก
อ่าเอาอีกหนึ่งอันลูกเอาอีกหนึ่งอันโอ้จะบังคับหนู
อีกหนึ่งอันพอไม่ต้องเอาเยอะค่ะ
ไม่ได้บังคับหนูนะลูกนะยายขอ
อืมบ่ได้บังคับ
กำแล้วยำแล้วยายเด
ตัวดีเอาทำนั่นเดีดีแล้วเอ้อเอามา
ออกแล ว
เอาจักอัน
มา
สองอันพอ
สอง ไปดู
เบิ่งเอาหยังแหน่
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะมา
เดี๋ยวเพิ่งเอาไว้ก่อนว่าเอาไปเปิดทีหลังเราเอานั้นมายาย
อื ม
นั่นมาเอามา
อืม
มันเอามันสิปนกันเนาะพี่
เออมันจะปนกับอันนั้นออกไปเลย
อ่ะลูกอ่ะอ่ะว้า
อันนี้ไว้ในนี่เออเอาไว้ในนี่แหละ
เอออ่ะเอากำลูกกำโอ้
กำลูกกำ
เออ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 
โอ้ เอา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 เออโอ้ยทั้งจมทั้งว่าเอาเอากำลูกกำกำกำอ่ะบสันกำข้างนี้กำข้างนี้เอาข้างนี้ลูก
อ่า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  <laughs> แล้วตวนได้ลูกได้
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เออเออเออว้าตายบ่ลูก
ห้องผ่ากับซ้ำบ่ห้อง โอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แม่เนี่ยออกนะมัน
พี่ดูให้พี่ดูให้
เหนียวแต่เดียว
อ
อ่ะ
ื
อ่ะอ่ะ
มนั่นล่ะ
เอาในถุงเสียยาย
อืมอืมเอาท่านี่บัดนี้
อุ้ย
ว่ามันสิแม่นอีหลีบ่คือเขา
เออท่านี่ท่านี่อ่ะ
มามาเห็นอ่ะมันอุ้ยข้างนี้แล้วกำ
แน่นี่เด้ กำนะกำหยุมหยุมหยุม หยุมเร็วเร็วหยุมเออเออ
กำปึ๊บ
ปุ้มขึ้นมาปุ้มขึ้นมา
กำมาลูกกำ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 เออ
เออ
อืม
เออเออเออ
มือมันบ่อยู่ในข้าวสารมันบ่มาถือแตะเหนียวมันสิกำได้จั่งใดเอ้ากำเบิ่ง
เออ
เอากำลูกกำฟึบ
กำมือน้อยกำ
โอ
กำ
้
บ่กำ
โอ้
เครียดนะ จะซื้อบ้างเฮ็ดหยังกูเนาะกะสิว่าเลยเนาะ
อุ้ยผุนเฮีย
เฮ้ย
เอ้ย
เอาบอก
เหียลงใส่เนาะ บัดนี้เนาะบัดลงบ่ลงในจานบัดเนี่ย
เด้ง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 
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
เด้ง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 
มาอุกแท้เนาะ
เอาเอามือใส่เอามือใส่
เอาข้างนี้ลูกอ่ะกำกำด้วยป่ะนี่เอออ่ะกำกำลูกกำกำกำก
เอา
อืม
ำกำกำ
สิออกจั่งใดเนาะ
บ่กำเด้อตัวนี้บ่กำตัวนี้บ่กำ
อันนี้ว่ากำเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลองเปิดตัวนั้นก่อนเดี๋ยวอันนั้นเราจั่งเฮ็ดให้เพิ่นใจดีก่อนเนาะอันนี้เนาะ
เอามาลองใหม่ค่ะลองใหม่ ให้เพิ่นใจดีไผสิเปิด
เอาเปิดเปิด
ให้แม่เปิด
สิเปิดให้เบิ่งยายข้อยสิเปิดให้เบิ่ง
เปิดเปิดรถข่อยมือข่อยถ่ายคลิปอยู่อ่ะนั่งลงเธอ
อ่าอ่า
ข้อยสิเอาหยังมาเปิด
เอา เปิดเบิ่งดูบัดทีนี้
ข้อยสิบ่ได้เป่าบ่
โอ้ยน้อ
<laughs>
เดี๋ยวข้อยสิเปิดให้เบิ่ง
มันได้บ่
มันอยู่หลอดน่ะ
อื
มันได้บ่
ม ได้
ได้และบ่
ได้บ่บุ
เอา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 
เออ เออ หลอดน้อยกว่านี้แหน่ มันแหย่เข้ากันได้แหน่
เอาพอดีล่ะ
อย่าทิ่มเด้อหลอด
เอาเมียเราก็ยังบ่ทิ่มอีกบ่
กูสิสะสมไว้อยู่
อืม
เลขที่ออก
เปล่าเลย บ่แม่นกองสลากเดะนี่
มึงมาเอามาหาลูกกูเฮ็ดจั่งซั้นน่ะบ่แม่นกองสลากเด้อนี่ <laughs> แสดงว่าว่าอยู่โอ้ย
ไม่เห็นยังตู่เสียบมันมาเลียนกวน
อิหยังตัวใด
สอง
สองยัง
สองหยัง
สองยัง เอ้า
หือ
เอารุ่นพี่น้องรุ่น
มันจะว่าสองยัง
สองอย่างพี่น้องมาสองอย่างคะ
โอเคโอเค
นี่
สองเก้า
สองเก้าคือเลขงามแท้
เออ หั้น
อืม
เห็นบ่ ฟ้าวแบมันออกก่อน
งั้นบอกแล้วอย่าเอาเก้ากับหกมันสิเป็นตัวเดียวกัน
มันสิมาอยู่ยังวะ
อ๋อ
เอากลับเอาเด้อพี่น้องเก้ากับหกเป็นตัวเดียวกัน
อืม
ปัญหาจังสี่ล่ะค่ะมันจับตัวนี้แต่ว่าเขาเพิ่นยังกำบ่บ่นั่นดอก
เออ เขายังหันละกำเลย
เอาไว้ไอ้
เห็นบ่พี่น้องเอ้ยเอาบัดที่นี่
วันหน้า อืม
ผู้ใดมักเสี่ยงโชคก็เสี่ยงเอาเด้อบัดนี้บุญไผบุญมัน
อืม ไปไป
มานไผมานมันเด้อบัดนี้
โอเคโอเค
โอ้ย
ถ้ำของเราก็
โอ้ยแมนอยู่บ่ละแมนอยู่บ่
ก็ได้อยากนอนแล้ว
เออ
เออเอาละ
บัดนี้
เออ
เอาละไป
เออเออ
<laughs> โอเคค่ะ
เออเออ
เอาเอาให้เขาไปนอนพี่น้องไปไป
เสีย พูดอะเสียแล้วบัดนี้